มา มา มารถเราอยู่นี่ เย้ไปหาผู้บ่าวสับ รถติดมากครับ ตอนนี้อยู่ หน้าวิทยาลัยอาชีวะ พอดีผู้สาวเรียนจบก็เลยมารับครับ นี่แหละคนถือลูกโป่งนี่แหละ คนที่ผู้ชายยืนอยู่เป็นเกย์นะ เขาเคลียร์เพื่อนเขาอยู่ เกย์มึงอย่าไปยืนใกล้แฟนกูสิ ออกไปหลบไปหลบไปหลบไป เออ มาหารถเรานี่เธอ มันร้อน เสียงดังมากนะข้างนอก เป็นคล้ายๆเขาเลี้ยงอะไรกันอยู่ข้างในนู้น ก็จบครับวันนี้ ทางนี้ก็ เอ้า รถติดอะไรกันแต่ ถ้าอากาศดีๆนี่คงจะ นั่นรถแต่รถมันเยอะจริงๆวันนี้ ที่ไหนจบบ้างเนี่ยนี่ครับคนนึงก็จบเหมือนกัน จบ นะครับโอ้ยเรียนตนตะคูบ้าวละอีหล่าเอ้ยบัดนี้คือสิบ่ได้มาอยู่หอนำกันแล้ว ได้ไปเคียนงัวเคียนควายแล้วเนาะบ้านนี้อยู่บ้าน อันนี้คือรุ่นใหม่ๆกำลังจะมาสมัคร แม่จะใส่ไปลกหญ้าเขาแล้วเนาะบาดนี้ อีแม่อย่าให้หนูไปลกหญ้าเขาเด้อ หนูเป็นสาวอาชีวะคุณเด้ ถ่ายรูปเอาถ่ายเอา รถก็เยอะเกินครับ ไม่น่าจะเป็นรถที่มารับเนี่ยนะนี่ เต็ม พวกนั้นก็ไม่จบหรือเปล่านะไม่ได้ใส่ชุดกับเขานะ มันจะมีหลายอย่างมากนะ โอ้ มาจีบ เออมาแรงเด้อเออ เดี๋ยวเล่นเกมก่อน เออ ก็ขึ้นรถเทศบาลไปรถ อู้แบงกาโม่หรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันเยอะจัง แบงกาโม่นะ ทำไมต้องเอาแบงกาโม่มาด้วย แล้วทีนี้ก็ไปทำหล่นอยู่ข้างทางคนก็จอด เบรกลากล้อกันทีนี้ โอ้ แมงโศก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  แม่ให้มาเลี้ยนหรือว่าให้มาเฝ้าโรงอาหารอะไรเนี่ย อันนี้คือเด็กที่มา มีความหวังว่าจะมาเรียนอาชีวะครับเสื้อแดง นี่ต้องใสๆอย่างนี้นี่ ใสๆหำอยู่ใสโอ้นี่ดิหำ โอ้ย จบปุ๊บผัวก็มารับปั๊บเลยเนาะ อย่างว่าล่ะ ทุกวันนี้ รถคันนี้คือเท่เลย เออผู้ใดยังมาตำรถล่ะ แม่งว่าอยู่ใครเดินมาสะกิดรถ มาเกียบเลยมัน พวกนี้น่าจะมามาประถมไปชิมอะไรสักอย่างคือพวกจบก็จบไป พวกมาสมัครใหม่ก็มาสมัครครับตอนนี้ นี่นี่คือพวกที่จะมา มีความหวังว่าอยากจะมาเรียนอาชีวะนะ นี่ครับ สาวๆพวกนี้ กูได้เข้าแท้แหละพวกนี้ออกหลายๆกูสิได้เข้า มันเป็นรุ่นครับเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไม่จบไม่สิ้นแหละครับ เพราะว่าการศึกษาเนาะ จบรุ่นหนึ่งก็เหลือรุ่นหนึ่งแม่ไม่เราแม่เปียง นี่ครับ กลับบ้านไป ไปเตรียมว่านเขาตกกาอีหล่ะ ใกล้ฮอดเดือนเมษาแล้วเอ้ยใกล้ฮอดเดือนฝนตกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นรุ่น มันแสดงความดีใจ โอ้ยกินหอดสมัยเป็นบ้าวเลยพี่น้อง ก็ไปใส่ละครับเรียนเทคนิคแต่มาเฝ้าอยู่อาชีวะครับแต่ก่อน เป็นอย่างนี้นะประจำเลย แต่ก็จบนะ ปากกาด้ามหนึ่ง กระดาษหน้ากลางครับยืมเพื่อน ปากกานี่ก็เหน็บข้างกระเป๋าเสื้อครับเสื้อช็อป ที่ไม่รู้วันอะไรก็เสื้อช็อปอย่างเดียวครับ ที่ไหล ติดกระดุมเฉพาะคอเสื้อนะพี่แบงค์นี่ แคทเลียด พี่แบงค์แคท ทำอะไรก็สนุกนะครับสมัยก่อนทุกวันนี้โอ้หมดแล้วครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าผมมานั่งเฝ้าอะไร ไม่บอกปล่อยให้งงดีกว่า โอ้หัวแดงกระจบบ่นี่เฮ้ย มันก็เพียลงหัวตะไว้เด้ ท่านได้สงกรานต์ท่านหอนมืออยู่ไกลแล้วเหรอวะ นี่ครับ คือเทคนิคเนี่ยผู้หญิงก็เยอะทุกวันนี้ อาชีวะผู้ชายก็เยอะครับทุกวันนี้ เยอะครับ สลับกันผู้หญิงก็ อยากจะเข้าเรียนเรียนแผนกสายช่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าจบไปก็ ผู้หญิงได้เปรียบครับแผนกช่างเพราะว่าอะไร ผู้หญิงอ่ะตั้งใจเรียนกับผู้ชายเวลาจบไปก็จะได้คะแนนดีกว่าผู้ชายแน่นอนครับนี่นี่มาแล้ว โอ้สาวนี่ไหม มากับผู้เบาคือมีการหลายแต่ กระเทยตัวนี้มัน จบคนเดียวแต่มีกาดเต็มเลย กาดเต็มเลยครับ เรียกว่าจะเดินมาต่อยกูอีก ก็มีทั้ง รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรผสมปนเปกันไปครับ โอ้ยอีหลาข่อยบ่ขึ้นมารถเลยวะ ไปดูหมอลำเสือเลยไหมนั่นไหม ขึ้นมาขึ้นมาอีหลามามา พี่รอนานแล้วนี่ ว้ายโบแมนที่นี่เด้อนี่ อีหลานี่โบแมน เออเทขนาดเลยหมอเนี่ย เฮ้ย ใส่ขายเก่าอ่ะเดี๋ยวมาจะเปิดเนี่ยวะ เอามาจกแบ่งกันเด้ ข้อเสือนี่บ่ลงเลยหมอนี่เป็น เอฟ ซี บ่เฮ้ย พูดหยอกๆเล่นๆน้องๆไปครับพอได้มวน ภาคนรกวะมีผู้ภาคนรกวะเนี่ยสาวนี่ไหม มาสมัครเรียนใหม่เนี่ย นี่ครับทีมนี้ โอ้โหนม สมโอจะหน่อยจะเนาะ จบบ่เนาะ รถเยอะมากนะไม่รู้มาจากไหนมันเต็มเลย มันจังหวะเที่ยงพอดีหรือเปล่า สิบเอ็ดโมง แม่งอาญะ เอ้าก็ไปนานแต่ละ พอดีเจ๊แอมมาฝากเงินให้พ่อครับ เพราะว่าน้องอยู่ที่บ้านเจ๊แอมอะมาสมัครเรียน ก็เลยจะฝากเงินกลับไปให้พ่อนะครับ สองพันสามพันเนี่ย โอ้ยผู้บ่าวมาหับไว้เถอะน้อยล่ะเอ้ย มาอาจจะพาไปเจิมปริญญาว่าสัน จัดไปไอ้น้อง ได้แค่มองวัยรุ่น ข้างในเขาน่าจะมีการนี่เลย กองยาวนะมีกองยาวนะ มีกองยาวนะครับนึกว่าเขาเปิดแผ่นไม่ใช่นะกองยาวแท้ๆเลยนะ โอ้ฟาดประเรื่องเปิ้งขึงประเรื่องเปิ้งขึง กำลังแห่มาทางนี้ครับ ไปเดี๋ยวผมจะลงไป ทักทายสาวๆหน่อย คิดถึงสาวๆโอ้สาวนี่ไหม สวยเถอะวะหันหน้ามาอีกสิ ผมสั้นใส่ชุด กระโปรงสั้นๆอย่างนี้ก็ได้เหรอวะอาชีวะ แผนกอะไรวะเนี่ย สาวบัญชีนะสวยนะสาวบัญชี อาชีวะ ทางโน้นก็กำลังมา กำลังเดินมาทางโน้น มันมาเป็นคู่กันตลอดเลยวะ วันนี้มากับแม่ครับโอมากับพ่อหรือเปล่า